ตอนนี้นะ
เสือทำมาเสือ เสือ
อืม
เนี่ยวัดไทยเป็นถ้ำ
อ้าวเหรอ
เขาทำเป็น
อ๋อ
โอ้
ถ้ำตรงในมีลูกแก้วนี้
ใบประกาศแผ่นใหญ่ อบตรวมกับเทศบาล เป็นเทศบาลเมืองโพนพิสัย รวมตัวอ๋อนี่วัดไทยนี่วัดไทย
ใช่เป็นถ้ำถ้ำพญานาค
ใช่ครับข้างในมีถ้ำ
เนี่ยเสาค้ำเสาค้ำแม่น้ำโขง
ตรงนี้เป็นร้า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 นโทรศัพท์อยู่เนี่ย
นั่นตรงคางพญานาคตรงตรงเขาข้างล่าง
หลักเมือง
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสาค้ำ แม่น้ำโขง พระพระอะไรนะพี่ พระอะไรมาตั้ง ชื่อว่าวัดไทย ใช่วัดอารามหลวงป่ะพี่ใช่ไหม ยังไม่ใช่เนาะ ยังไม่ขึ้นอันนี้ที่เนาะ
หลวงพ่อ
มันจะมีประวัติอยู่
เจ้าของบ้านหน้าคำชะโนดอ่ะ
นี่คือ
อืม
เมื่อก่อนเป็นเจ้าวาดที่นี่
แม่น้ำโขง
มองไม่เห็นมอง
นู่นคนเดินอยู่นั่น ถนนคนเดิน แต่ตรงนี้จะเป็น ตอนมีตลาด
ตอนเช้าน่าจะมาใหม่
ตลาดน่าจะวันเสาร์ตลาดน่าจะวันนี้
พอดีลงไปเก็บผักบุ้ง
ไหนที่บอกว่าพรุ่งนี้
เอาไปผัด
พรุ่งนี้อยู่เปงจันทร์มื้อนี้อยู่นี่ อันเสาร์อยู่นี่
ไปเก็บผักบุ้ง
ตลาดลาวเหมือนกัน
ที่กินเจ้านะ
จะมีของมาขายนะครับนี่เต็มเลยเนี่ย
ฝั่งฝั่งเรามีรถด้วย น่ะรถยิงน่ะ
เออเขาก็มีถนนเลียบโขงคือกันกับเฮานี่แหละ ถนนเลียบโขง
อ๋อถนนเลียบโขงเออมีรถวิ่ง
พูดยังก็เคยไป
ไปมาแล้ว
ฮะ
ไปมาแล้ว
พูดยังก็เคยไปว่ามีถนน
ไปมาแล้ว
ไปมีสาวลาวนู่นบ่
ยังไงมีรถวิ่งอยู่นะ
ไหน อย่าชี้มั่วชี้มั่วไหนรถวิ่งอยู่ไหน
นั่นเป็นถนน
ไหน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 
ถนนรองรอง
ไหนไหน
ถนนเลียบโขง
ฟ้าแลบแป๊บแป๊บนู่นน่ะ พูดยังไม่เคยไปจ้าเนี่ย
ผมนั่งเรือข้ามไปแล้ว
มีเรืออยู่
นั่งเรือข้ามไปแล้ว
ทำไมตรงนู้นเขาคึกคักกันจัง
เขาไปหาปลาเนี่ยออกเรือตอนนี้
เขามีเบียร์กับไปดิ
อ๋อเป็นลานเบียร์ ร้านเบียร์
เป็นถนนคนเดิน จะมีของกินพวกหมาล่าพวก ลูกชิ้นไอ้ปิ้งกินง่ายๆพวกยำอะไร
เสา ไฟหน้าองค์ปู่แล้วก็มี ไฟมันส่องมาหาปู่ แต่เสาต้องเป็นเสาปูน
บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ริมโขง อยู่ที่หน้าวัดไทยนะตอนนี้
เนี่ยที่เนี่ยเน็ตแรง พวกเขาอยู่เนี่ย
แรงแรงแรง
ดูด้วยนะว่าอะไรกันเน็ตอะไรอ่ะ
เอส
นี่ก็เป็นแดงๆว่ะ เสาแดงเนี่ยนะ <laughs> ไปดูมาดูดูใกล้ๆปะดูใกล้ๆปะ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เจ็ดเสียน องค์ปู่พญานาค พระยาพิสัยสัตตนาคราชนะครับ
พยาพิสัยสัตตนาคราช
แต้วมาลำตอนบวงสรวง
เอาละ
แต้วณัฐพร สวยงามมากนะครับ เอาถ่ายไปลงต่อตอนะต่อตอสักคลิปหนึ่ง นี่ครับองค์ปู่ สวยงามมากนะครับ ที่โพนพิสัยนะครับผมโพนพิสัย พญาพิสัยสัตตนคราชนี่มีป้ายนะ ลุงก็คุยกับพี่นวัดอยู่นะมา เดินให้อาหารย่อยนะครับหลังทานข้าวมา อิ่มมากนะครับเมื่อกี้ กินที่ร้านโอชานะร้านโอชา ดูถ้ำต่อ
สร้างปู่แล้วก็จะมีงานใหญ่ๆนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งบอส อาจจะทาสีกันมั้งเสือ
นี่ลุงพลพามาดูนะครับ
ทาสีเขาคำ มหาสมุทรเขานี้ ของแม่น้ำโขง
วัดไทยนะอยู่หน้าวัดไทยนะตอนนี้
ไปเสือ เอาไปหา ใหญ่ นี่ไงก็เปิดให้เข้าไปได้ไปถ่ายได้ไปถ่ายที่ ไปที่บอกให้ไปถ่ายข้างในได้สวย อ๋อเขาเปิดไฟอยู่ วัดกันเป็นป่าหน้าไม่ต้องคิดก็ไปที่ไปถ่าย กลัวอะไรเนี่ย
หลวงพ่อใหญ่วัดไทย
เสาหลักเมืองบาดาล
อ่าเสาคำมาดานไง เขาทำเป็นเสาคำมาดาน มองบาดาลแม่น้ำโขง
อืม
เขาทาสี
โอ้อันนี้ผมผมเพิ่งเห็นนั่นเนี่ยเสาเนี่ย
เอามาหลายครั้งไม่ได้ดูเหรอไม่ได้สังเกตหรอว่าเขาเขียนว่าอะไร
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนยังไม่มีครับ
มี
อ้าวเพิ่งทำไหมเหรอ
มีตั้งแต่ทำถ้ำนี่แล้วตั้งแต่สร้างพญานาคองค์นี้แหละ
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้สังเกต อ๋อเสือเข้าไปแล้วเสือเข้าไปแล้ว
อืม
คือพ่น
เสือเข้าถ้ำ
คือพ่นน้ำด้วยนี่
ฮะ
พ่นน้ำด้วยนี่
อันนี้ก๊อก ต่อก๊อก
เนี่ยมีคนบริจาคสามหมื่น เฉพาะเครื่อง
อืมเครื่องสูบน้ำ บริจาคเครื่องสูบน้ำ สามหมื่น
สวยไหม เออถ้ามากลางวันมันก็จะเข้า กลางวันมันจะได้รอบ มากลางวันมันจะเข้าไปก็จะมี รูปแก้ว สารพัดมันจะมีเป็นช่วงช่วงอยู่ข้างใน มันก็จะให้พ่อโผล่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ ได้นี่เป็นเป็นถ้ำเพราะว่า เนี่ยเนี่ยเป็นถ้ำเลยโพรงถ้ำ